ให้มันมาแกล้งคุยกับมันไปเลย แกล้งก็ล้อก็ติดคุยกับมันไปเลยดีแกล้งคุยดีไปเลยดูมันจะมาไหมไหน ที่นี่น่ะมันชอบเล่นอย่างนี้แหละ พอมันเริ่มเบื่อมันก็จะหนีไปกลุ่มอื่น แกล้งเล่นกับมันคุยกับมัน ถ้ามันขอ add ไลน์ add ไปเลยเดี๋ยวค่อยดูมันจะเอาข้อมูลฝั่งนั้นมาให้เธอมันจะชอบอย่างนี้มันจะชอบเล่นเกมอย่างนี้แหละเกมหักหลังคน คุยเล่นคุยหัวไปเลย add ไลน์ไปได้ยิ่งดี แต่เราอย่าไปเผลอคุยเรื่องเราอะ add ไลน์ก็แกล้งคุยโง่ๆใส่มันอะดูมันจะมาไหมไหนเชื่อฉันเล่นเกมกับอีนี่ต้องเล่นแบบนี้ อีนี่มันชอบเล่นอย่างนี้แหละ มันชอบคิดว่าเราโง่แล้วมาแต่อย่างเงี้ย แต่เราคุยดีกับมันก็จะคุยกับเรา เอาใจเราเอาข้อมูลนั่นนู่นนี่มาให้เราอีแหกเนี่ย
โอ้ยบีก็กลัวเนาะ มันจะลากบีเข้าไปในกลุ่มอีกหรือเปล่าเดี๋ยวก็มาด่าบีอีกเนาะ บียังโลโซเชียลอยู่นะป้า
ไม่ละเธอจะไปให้มันลากทำไมล่ะ ถ้าแอบเธอก็คุยส่วนตัวกับมัน อีนี่เธอต้องเล่นเกมกับมัน มันไม่มีเข้าข้างใครตลอดไม่มีอะไรใครตลอดนะอีเนี่ยเผื่อได้ข้อมูลอะไร ถ้าเล่นกับมันมันก็เล่นกับเธออีเนี่ย มันไม่สนหรอกความลับของอีโคกหรือว่าความลับของอีเตี้ยอะไรเนี่ยมันไม่แคร์หรอก มันไม่คบกับใครถาวรอียามาแตกโจรใต้ดินฉันรู้ คุยกับมันมันคุยหมดแหละ มันรู้วิธีการคุยกับคนการเข้ากับคน บทมันอยากด่ามันก็ด่าบทมันอยากคุยมันก็คุยไอ้เหี้ยตัวเนี้ย คุยกับเราต้องอย่าหลุดอะไรทั้งนั้นเอง
ก็นั่นแหละบีก็กลัวบีจะหลุดไงเผื่อมันดึงบีเข้าไปบีก็ซวยเลย และอีแหกมันก็ถามนู่นถามนี่เก่งด้วยอ่ะบีก็กลัวหลุดเนาะ
เวลาใครดึงไปด่าน่ะ ไม่ต้องไปเถียงตอบแม้แต่คำเดียวแคปไหม อีพวกเปิดหน้าฟ้องได้ถ้ามันด่าในไลน์อ่ะ อีเรายังไม่พูดถึงเรื่องหมายไว้เงียบครับ ได้แล้วมั้ง
เอาตรงๆนะบีก็ไม่ได้อยากไปรู้ความลับของเยเตี้ยกับอีโคกหรืออีลาวอะไรเลย <laughs> แล้วก็ ไม่อยากจะมาฟ้องร้องอะไรแล้วอะถ้าจบวันนี้ก็คือจบอะไม่อยากทำต่อแล้วป้าปวดหัว เงินก็ไม่ค่อยมีด้วย
ไม่ยากอ่ะ มันไม่มาอยู่แล้วจะให้เปลืองเวลาทนายทำไมอีคกมันไม่มาหรอก แค่ตำรวจเขารับแจ้งมันก็เจอหมายจับ step ต่อไปแล้วเอาทนายเขาเหนื่อยทำไม
อ้าว ป้าก็รู้มันไม่มาแล้วป้าจะไปทำเรื่องทำไมอ่ะ งั้นเราก็ไม่ต้องทำไม่ดีเหรอ ยังไงมันก็ไม่กลับมาอยู่แล้วอ่ะ เสียเวลาทำไมเสียเงินด้วย
ไปโลดสู้กับคนไม่เต็มบาทนั่นแหละสู้ไปเลย อยากสู้สู้ไปโลด สู้ไปถึงไหนมันก็สู้เถอะสู้กับคนไม่เต็มบาทนะ สู้คนสติไม่ดี ศาลก็ต้องเห็นใจคนไม่เต็มอยู่แล้วแหละ <laughs> สู้ไปเถอะคนไม่เต็ม
ก็น่าสงสารมันเด้ เหมือนกับว่าป้าจะเอาคนพิการมาหากินน่ะ บีไม่เห็นด้วยเลยอ่ะ
ทนายก็ทำแทนถ้าเซ็นมอบอำนาจอะไรนั่นน่ะ มันไปไม่ถึงชั้นศาลหรอก คดีพวกเนี้ย ส่วนใหญ่เดี๋ยว เขาก็จะนัดไก่เกลี่ยไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ก็ต้องไก่เกลี่ยกับมันอะไรมันแล้วไอ้คกมันไม่กลับมามันก็เจอหมายแปะ
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ สรุปคือ ป้าจะให้ย่าย่นพามันไปเหรอ ขึ้นศาลอ่ะหรือยังไง โอ้ยปวดกระบาลได้นี่ แล้วยังไงอ่ะ จะต้องให้มันไปฟ้องไอ้โคกอะไรด้วยไหมอ่ะ หรือยังไง เอกสารไอ้จุ๋มมันตัดให้เสร็จแล้วเหรอ บอกบีด้วยเด้อบีจะได้บอกกับน้องชาย เพราะน้องชายบีมันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ แล้วมันก็ไม่ค่อยอยากจะพาไปด้วยอ่ะ มันก็ทำงานไง
ก็บอกแล้วต้องมีคนประกบมันไอ้คนไม่เต็มบาทเนี่ยโอ้ยสู ก็บอกแล้วต้องลากมันต้องนั่นมันต้องจูงมันเหมือนควายอ่ะ ใจว่าไงล่ะโอ้ย น่ะให้ทนายที่น้องเธอกำลังไปหาทนายอาสาเขาก็คัดได้ ใครก็คัดได้ถ้ามีเลขเนี่ยเลขคดีเนี่ยคดีเนี้ย คัดได้หมดแหละถ้ามีเลขคดี ก็ให้เขาคัดเอาเอง
ไม่อยากให้ทนายบีไปยุ่งเลย แต่เดี๋ยวจะถามเขาก่อนว่าเขาจะทำให้ไหม แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับคดีเราอ่ะ เขาจะทำให้เหรอ มันผิดกฎหมายไหมอะป้า เดี๋ยวก็จะโดนแบบเรื่องคัดทะเบียนลงทะเบียนราษฎร์หรือเปล่า เพราะบีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายพวกนี้เด้อ บอกตรงๆไม่อยากซวยเรื่องพวกนี้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้พวกนั้นมันก็ลายด้วยอ่ะ บีไม่อยากไปยุ่งกับมันเลยอ่ะ ทำไมป้าต้องให้ไปคัดอะไร วุ่นวายด้วยวะ
เธอเอาเลขคดีที่ฉันให้อันชัดอันบนนั่นน่ะอันบนมันชัดหน่อยฉัน ไอเขาเรียกว่าอะไรซูมให้นั่นน่ะเห็นนั่นน่ะไอ้ข้างล่างมันไม่ค่อยเห็นมันมีจุดอยู่นั่นน่ะ ไอ้ข้างบนน่ะมันชัดเธอก็เอาอันนั้นแหละให้ทนายเธอไปค้นออกมานั่นน่ะเลขคดีนั่นน่ะ
โอ้ยปวดหัว เดี๋ยวถามเขาแล้วกันก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำให้หรือเปล่านะ โอ้ ป้าจะให้ย่ายนพามันไปอะไรวันเนี้ยบีคุยกับตำรวจเจ้าหน้าที่เขาอะน้องชายบีเอาโทรศัพท์ให้บีคุยอะ ตำรวจเขาก็บอกว่าทั้งย่าทั้งหลานนะพอกันคือพูดไม่รู้เรื่อง น้องชายบีบ่นบีใหญ่เลยว่าเจ๊คบคนแต่ละคนจะคบคนเต็มๆหน่อยก็ไม่ได้ให้ผมพาใครมาก็ไม่รู้ มานั่งพูดคนเดียวตั้งแต่ขึ้นรถจนกระทั่งมาถึงโรงพักไปถึงโรงพักมันก็นั่งพูดคนเดียวจนตำรวจเขาเรียกผมไปว่า พาเขามาแจ้งความแล้วจะได้เรื่องอะไรในเมื่อเขาไม่เต็ม
คงต้องปล่อยอ่ะเธอก็นอนไปแล้วต้องไปสนใจแล้วทั้งนั้นแหละปล่อยไป แค่ให้มันเอาไปให้ร้อยเวรพวกนี้ ไปหาเขาพวกนี้ หรือไม่ก็ต้องรอวันไหนยายน พามันไป ก็เบอร์ร้อยเวรน่ะก็มีก็ให้มันโทรไปเช็คเอาเองอะไรเอาเองเอาหลักฐานไปเพิ่มให้เขา โอ้ยจะ work ไหมนอ นั่งแกะคลิปก็เมื่อยดูก็รู้แล้วไม่ work แล้วไอ้นี่ ดูทรงแล้วไม่ work เรา ต้องปล่อยมือแหละงั้นน่ะเธอเชื่อฉัน เราไม่มีเงินไปจ้างทนายให้มันหรอกลำพังตัว เธอเองก็ยังเอาตัวไม่รอด ฉันเอาตัวไม่รอดไม่ได้ ทนายอ่ะ ถ้ามันมีทนายราคาถูกๆก็รับเรื่องทำเรื่องให้นะโอเคอยู่ ไม่ตาย ไม่ได้แล้วไม่ได้เรื่องแล้วจุดไอ้นี่ คงต้องปล่อยมือแล้ว ต้องปล่อยแล้วไม่ได้เรื่องอย่างนั้นจะทำยังไงอ่ะ เราจะให้ทำไงถ้ามันอย่างนั้นอ่ะเราไม่มีเงินไปจ้างทนายให้มันอ่ะ ก็เนี่ยจะพามันไปหาทนายอาสาเขาก็ยังไม่รับเรื่องเราจะเอาอย่างไงอ่ะ